อีพีสามสิบสี่ขีดสองโยจักูมาโมหามาราปกาโทสามังวะปุทโทสุขะโตวิมุตโตมาราสสปาปาสาวินิโมเจยนโตปาเปสิเคมังเชยตังมิมิเนยัง พุทธังวรังตังสิระสานะมามีโรกาสาสนากาจาวินายกันจาตันเตชะสะเตชยสิภิโหตุสะพันตริยาจาวินาสมนัมมิโตธทมโมทโยทัชโยโยยาตาสาสาัสสะสะทัวคาเซเซสิโรกา,าสาวิสุทิมาคังนินยานิโกธรรมะเทรสสาะทารียสะทาวะโหสันติกโรสุจินโนธรรมังวรังตังสิระสานะมามีโมหะปะทารัง โอปัสสันทธังตันเตชะสะเทชยัสสิติติโหตุสัพพันทริยาเจวินาสมฺเมตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโขโยโรกตสภาปูปารกิเรสสะเชยตาสันโทสยํสันทีญฺโยเสโคจสวาคาตะธัมมังวิหิตัง กโรติสังขังวรันตังสิรสานามามีาปุถานุปุถังสามาชิระเฉจินตันเตชะสสะเตเชยยเสจิโหตุสัพพันตยะจาวีนาสเมนตุนโมอรหันตสัมมาสัมพุทธัสมะเฮสิโสนโมอุตตมะธรรมะสัสวาคาตาเสวะเตนิทานโมมะฮะสังหาสะปิวิสุทธัสิเฉจจิโนนโม โอมมทยะรัตสารตนเตยสสะสาตุกำนะโมโหมะกากีตัสสะตัสสะวะทุทายัสสะเปนะโมกะระภะคะเวนายวิขะษันโตปะถะวะนะโมกะรอนุภเวนะสุวะติโหตุสปะถะนะโมกะรัสสะเตเชนาวีจีมะหิโหเอเตโชวะเอวะเมสุตังเอกังสะเมยังภะคะวา สัเกสวิหารติกะปิระวัตุสัมิงมหาเวเนะมหาตาภิกขุสังเขนะเศรษฐีปัญจมาเตหภิกขุสเตหิสัพพะเฮหิวารันเตหิทัศหิจารโขกธาตุหิเทวาตาเยปเรนะสนิปฏิตาวันติภะคะวันตังทัสเนียภิกขุสังขจารธาโคตจตุนังสวดทวา สไรกานังเกวานังเอตัสหัวเสียอายังโคภควาสะเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตะพิโคสังเคนาสิจ ah ิงปัญจามเตหิพิโคสเตหิสเพวรันเตหิทาสหิจโรกท้าตุหิเทวตาเยวีนะสนิปติตาหุนเติ ภะกขวันตังคัสเสนียภิกขุสังขจาย,ยันนัวนามิยัมเตเยนะภะกขวะเตนุปัสสังกเมยามะอุปัสสังกเมตวะภะกขวะโตสันติเกปัดเจตขทาท่าภาเสยมามาเทอดโคตาเทวตาสยยทาปินนามาภราวุริโสสมมัญชิตังวา ผังประสารยประสาริธังวะผังธัมมิชเชนะเอวะเมวสุธาวเสสุเทเวสุอันดรยิตา Bhagavato ปุระโตปาทุระหังสุอะอาชะโภตะเทวะตา Bhagavaṃ อภีวาเทโววาเอกเอกมังตังอะธังโสเอกมังที ตาโคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเก ami, ี oon, ๊ยม <ami>, yup. ังค่าชังลาภาสีมหเสนียอสัมยโยปาวานาสัมิเทวะกยาสมมาคตาอาคตัมหาิมังธรรมะสัมยังทากิไดเอวาอปรชิตาสังเตอาทาโคบาระเทวตาภะคะวะโตสันติเกี๊ยมังค่าชังลาภาสีตาตาพิฆวะสัมหาขะหังสุจิตัง อาตาโนุชกะมังสุสารเทวเนตาเนกะเหตาวาอินทรียาเนรักันติปันจิตาติอาจัภวะระเทวะตาเตภะคะวะโตสันติเกมังขะชังเภาสิเชตวะคีรังเชตวะปะรีขังอินทะขีรังโอหาจามิเชตเจรันติสุ คาวิมาราจักูแมตาสุทันตาสุสุนอาคาติอาชโคประเทวตาภาวโตสันจิเกีมังคาชังนภาสีเยเกจิพุทธังสระนังคเตคาตาเสนาเตคาเมสันเตอไบยะภูมิปะหายามาโนสังเตหังเทวะกยังปาริปูเรสันติเตอาชาโคภควาปีโกามันเตสี เอวิเยนาพิกเวทาสะโสโรกัตถะตูสุเทวตาสเนปติตาหุนเตตตาท่าคดังท่สเสนียาิีโกสังคจาเยปิเตพิกเวหิสุงมติตตามานังอรันโตูสมาสัมพุทาเตสัมปิะคะวันตานังเอตบารมียวัตเทวตาสเนปติตาหิสุงเสอาทาเปเมหัง เอตระหิเยปิเตพิขเวภิภะเวสันติอนาคตมามทานังอรันตัสมมาสัมพุทธาเตสัมิภพคววันตานังเอตบรมเยวาวเทวตาสนนปฏิตาภิเวสันตเยเสอาธาปิไมหังเอตระเยจิกิสาเม,มพิขวเวเทวรยนานังนามานิกิตแตายาสามีพิขวเวเทวไยนานังนามาเน เทริสามิภิกขเวเทวะกายนังนามาเนตังสุนาถาสาถุกังนาสิกโรธดทปาริสามิเทวัมหันเตติโคเตติคุภะกวะโตปัจจะโสสุ่ภะกวาเอตตาธาโคจาสิโรกามโนตัสสเมยยธาภุมมาตตัตตาเอสิตาคิริขภะรังกงเนตตาสมาธิตาปุต โคจิฮาวันจีระมรหังสัมเอสัมปุโนทัตมาทัสสะปุสุทธาวิปัสสนานาวิราปิญโยปัญจสเตยะตวาวเนกาเบระวัทเวตะโตอามันเตศิสะทัสสะวเเศสสเนระเตเทวกายนังปิกันเตวเตวิชานาถาปิกขวเตจาระตบปะมากรุงสุตวาพุทธศาสนังเอสัม ปักุระหัยานังอามาณุสัตนาสัสนังอาเปเกสัตตามาทาคุงสหัสสังอาทายตริงสตังเอกังสหัสสานังอามาณุสัมมานามัชสุงอาเปเกนันตามาทาทาคุงมิทิสาสภา พุท่าหุงกันจะสับพังอภินัยอภเวกิตตวานาจักุมาต่โตอามันตะยิสาทชาสาวะเกสะเนระเตเทวกายาปิกันตาเตวิชานะนาชาพิกขาวโยโวหังเกตดยิสามิคิรัยอานุบุพะโสสัตัสหัสาวยาคุมากาเป ราวัตวาอิทิมันโตชุดิมันโตวนาวันโตยะสัสินโมธมนาภิกกามุภิกขุนังสมติวนังชาสหาสัยเนวามะเฮมะวะตายะขานานตะวานิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวนาวันโตยะสัสิโนโมธมนาภิกกามุภิกขุนังสมิติวนังสา สาตาอะคิยรัติสะหะสะยะขะนะนะตะวะนิโนยติมันโตสุทติมันโตวะนะมันโตยัสสะสิโนโมทามะนาภิกขะมุงภิกขูนังสะมิติงวะนังอิเจเตยสโธระสะหะสะยะขะนะนะตะวะนิโนยติมันโตสุทติมันโตวะนะมันโตยัสสะสิโนโมทามะนาภิกขะมุงภิกขูนังสะมิติงวะนัง เวสามีตาปัจจสตายยานานะตาวานิโนทีมันโตชุติมันโตอนั้นมันโตยะสัสีโนโมธรรมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติมุนังภุมพิโรราชาคายิโกเวปุลตัสานิเวสานังอินโยนังสัตตาสหัสสัญยาฆานังปายูโรปัสติภุมพิโรราชาคายิโกโสปากาสมิติมุนังปุริมันจัติสังราชทัตตาราโทปัสซาเถรเปียคัน ท้าพางอาทิปติมาหราชยาสัสิโสปุตตะปีตัสภะาววอิธมนามหาุรรยทิมันโตชุทิมันโตวันวันโตยสัีโนมดทมนาพิกามุพิกูนังสมาติวนนางทากีนันจ่าที่สังราชวีรุนหัวตปอพระสัตยคุมพันธานังอาทิตปฏิมาหราชยาสัสีโสุตตปีตัสภาววอิธมนามหาภรรยาทิมันโตวันวันโตยสัีโนมดทมนาพิกามุพิกูนังสมาธิวันัง Pasih Majasati Sang Raja Wilu Pako Bahasa Sati Naka Nang Ati Pati Maharaja Yasasiso Puta Pita Sabhawo E Tamana Mahabrayi Manto Chuti Manto Wana Wanto Yasasino Mo Tamana Pika Mung Piko Nang Samiti Nang บุตรรังจ่าที่ทรงราชาคุเวโรตับประสัสติยาข้าทิปติมหาราชยาสสสีโสปุตตาปิตาสภะวเอจามนามหาบรัยทีมันโตชุติมันโตน่ะมันโตยาสศีนโมธรรมนามภิกขะมุงภิกขุนังสมิงวันังปุริมัสสีสังตาธารโททัิเนนาวิรุหโกปัจจิเมนาวิรุปโคคุเวโรบุตรรังที่ทรงนิตตารโตมหาราชาสมุตตจัสมุ จตุโรติสาทัธเรมา,าอาทสุงวเวเนกปิรวัถเวเดสังไมวินุทาซาคูวันจันิกาสะทามายาอุเทนตุเวเรันตุวิทูจวิทูโตสาหาจันทน,นกมรสิโทจากินทุมันทูมีมันทูจะปรณาทูโอปรมันทูจาเวจะเทวะสู่โตจามาตเรียมจิตาเซนโะจันเทมเถรมหรมโห,าร,มหาราชาชนโนสปัว อาภูปัจเจศิโคเจวะดิมพะรสุเรวัชรสะเอเดจันเยจระชานุขันธพาสหราชูปีโคธนามาภิกขมุภิกขุนังสุติมุนังอาทาภูสะพะนาพสะนะคาเวสารัสะาทัดสุชกากัมพระสะตกระราโกปายคัสหัยาติเวยามุนา ทารถาจากูอาคูนาคายาสัสิโนเอาราวันโนมหานาโคส و าคาสมิติงวนงังเอาราวันโนมหานาโคส و าคาสมิติงวนงังเยานาคาราเชสาอาซาหารันตตจิพาทิชาปะเกียวิสุทธาจากูเวอายาซาเต มาวานามาปะตาจิตระสุปนัิติเตสมนาน,นาทอภินตนาตทานาขราชนามาสิสุปนันตัวเค็มะมากาสีบุทโทสันถาเหว่าใจาอุว่าไว้หายันตานาคาสุปนาสรรนามากางสุภุทงัง <c oughs> ชิตาวาชีรหเท นาสาวโมทังอสุราสิตาพาตโรวาสาวาเสตีติมันโตชุตยัสสิโนการกันจมาอาภิสมาอสุราธานเวขัสเวปจิติสุจิติจับหาราโทนามุจิสหาสตันจาภริบุตานังสัพเยเวโรจนามกาสันสันในเหตวาภริเสนัง ราหุปัตธรมโอภาคหมงสามโยธานีพัทันเตพีผู้นังสมิติงวะนางผาโปจเทวาปัจวีจเตโชวายโยตถาคหมงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณาเกียกากุเทวายสาสีโน ทาเสดเตท่าสดทายาสัพเพนานะตวันีโนอิทีมันโตชุติมันโตวันหนาวันโตยะสาสีโนโมธรรมนานที่มีกามุงพีกู่ว่านางคือในทิงวานังเวนทูจเทวาสหาเรจาอะสมมาจาทุเอมาจันทสุปานิชาเทวาจันทมาภูภุรคีตาสุริยัสโสปานิชาเทวาสุริยมาภูภุรคีตา คันตาติตตานิปุระกิตาวะคูมันทาวะรากาวาสุนังวาสาวเสตโชสะโกปาคาบุรินทโตทะโทพาเสตเตเถทะยาสเพนานตตวานิโนยทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะสัสีนมโมธรรมนาภิกามุงภิกขูนังสมิติวานังอาทาคูสหภูเทวาชรามาคีสสขาริวาอาริกรกาจจโรชาจะอุมาภุ วานิภาสีโนวารุณาสหธรรมมาจาจุตาจาเนชกาสุเรยาสุจิราควาควอวาสาวานิสีโนคาเสเตชะทายาสพินานตวานิโนอิิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัสสีโนโมธรรมนาพิกามุปิกุนังเสมิติโมนังสมานามหสัมนามนุสสัมนุสุตตมา กิตถะปะตูสิกาอาคูอาคูมโนปะตูสิกาอาทาคูฮาริโยเทวาเยจโรยิตวาสิโนปาระคามาปะระพุทธวายสัสสีโนทศเสเตทศทายาสัพเพรานะตวานิโนทิมันโตเชติมันโตวะนัมันโตเยสัสสีโนโมทามานาภิกามภิกขุนังสุบิทิวะนังโสขะเกรุมหะรุนาคูเวคันสะสหะโพธาตะไยหะ Pamokha aku tewa wicakana zaman salamatas raharakasya misaka jaya sasino tana yanga ka prasyno yodi sa a a pe wasate taseete tasa ta kaya sapedana tawa ino dimanto syudi manto jaya sasino mo pika mukpiku nang subiti mo kemi atu sitamaya jaya sasino Samhitaga พระมเสธโชตินามจะอาสวนะมิมารติโนโอาโกอัตคาโกปะพระ inator. นิมิตาทาเซเตตัสกายาสัพเพนะนะตวานิโนยิทิมันโตชิติมันโตวานะตวันโตจะสัสินโนมุธมานาภิกขมโมภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเดเทวะนิกายาสัพเพนะนะตวานิโนนามันวะเนนาอาคังจงเอจันเย สาธิสาสธาภวทชาติมาคีรังโอฮาตินนานาสวังชักเมีคาตะรุ่งนาคังถึงทังวาอาสิตาติตังสุครามาปะรัมยโตจัปุตตาอิทิมันโตสหัสนังกุมารอดิโสจัสุปาคาสมิติงวะนัง สหัสสะพระมโรกานังมหาปรมาเอิทธิต ah ิอุปาปนโนชุติมันโตภิสมะกโยยัส so ัตติโสตัเสตตาอิสรากูปัจเจกวะสวัตติโนเตชนจามัชฌวาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัสเพอภิคันเตสินเจสินเจเจเวสพปรมะเก มารเสนาอภิกันอภิกามีัสษาขั้นภาสามันเทียงเอธาขั้นหาธาพันทาทารเคนาพันธมาถุโวสมัตาปริวาเรธาราเคนาพันธมาถูโวสมัตาปริวาเทระมาโวมุตจิตถากจีนังอิติตาธรรมาสิโนกา กันหาเสนังอเปสเสียปานินาธรรมหาจัสรังกตวานเพสวังยะธาปะวุสสะโกเมโคธนายันโตสสวิชุโคตถาสบปะจัทาวัตเตสังปุโตอะสยังวะเสกันจะสพังปิญญา ภาวิคิตตวาจักขูมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวะเกสเสนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจาตาปามากรุงสวดตวาพุทธสาสาสนังวิตระเคหิบกามุงเนสังโลมันเปียอินชัยยงสเพวิชิตาสังขามา อยติตายะสาสีโนโมทันติสหะพุทเธเยสาวกะเตชะเนโสตาติ